เอาได้ไงอ่ะ ไม่ได้ เอาผู้ว่าเขาจะเอากันอยู่ให้ ลมมันมีลมมันไม่มีอยู่อะพี่
แล้วบ้านผมไม่อยู่ข้างหลังด้วย
ใกล้โรงเรียนด้วย
ซอยเรือนติดเรือนจำด้วยเนี่ย
เตียง
น่าสงสารผู้ว่านะ
กันไว้ก่อน
ใกล้นี่ด้วยอ่ะ
ไว้ระยะห่างด้วยนะครับไว้ระยะห่างด้วยนะครับไว้ระยะห่างด้วย
ผู้ใหญ่เรื่องนี้เราคุยกับผู้ใหญ่คุยกับเขาเลย
ละเอียดละเอียด
ดูไปดูไป เดี๋ยวยืนกระจายกันนิดนึงนะยืนกระจายนิดนึง วงกลมเลยวงกลมเลยล้อมวงกลมเลยพี่นะเจ็บครับละเอียดมา มาครับละเอียดมา
ตามเข้าไปด้วย
อะไรนะ
ขอนักข่าวอย่าเพิ่งเข้ามาได้ไหมครับขอนักข่าวอย่าเพิ่งเข้ามาขอคุยกันก่อน
ได้ยินพร้อมกันเราจะได้เข้าใจพร้อมกันพอดี ไม่ต้อง เอามาเลยมาเลย
ปิดอย่างนี้
มาแล้วครับนี่ เอาไม่เอาแล้วครับ
ดีเอามาถามคนมติประชาชนหรือยังถามคนพื้นที่เขาหรือยัง แค่นี้ก็หลอนหมดแล้ว
ทุกวันนี้ก็อยู่กันอย่างลำบากแล้ว
อยู่ดีๆก็รู้จะเอามาก็เอามาถามคนพื้นที่เขาหรือเปล่าลูกเด็กเล็กแดงเยอะแยะไปหมดเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ทำไง ดีนะพี่คนดีนะรวมตัวไว้ก่อนนะ อย่างนี้ไม่ใช่ทหารคนดีนะเขาไม่กล้าบอกแล้ว
เห็นไหมกูบอกแล้ว
ถอยเลยครับถอยเลย ถอยเลยครับถอยเลยครับ
ไปอยู่ที่ ไปอยู่ที่อื่น ไปเลยไปเลยไปเลย
ชุมชนครับไม่เอาครับชุมชน
ชุมชนแหล่งชุมชนเยอะๆเอาไปไว้บ้านพี่นะเอาไว้บ้านพี่โน่น
ชุมชนครับคนเยอะครับ ไปเลย
กลับบ้านไป
ถอยไป ถอยครับถอยไปเลยครับถอยไปเลย
ไม่เอา
ถอย
ไปไป
เอา
เอาผู้ใหญ่มาคุยเหรอเอาผู้ใหญ่มาคุยกันไม่เอาเว้ย
ไม่เอา
ถอยไป
ไม่เอา ผมไม่เอาผมไม่เอาแค่นี้เดือดร้อนพอแล้วครับไม่เอาครับ
ไปไป
ไม่เอาครับถอยแล้ว
คนนึง มา คนนึงมาแน่ ตาย
นั่นเดี๋ยว
คุยกับพวกเรา ไม่ปล่อยเดี๋ยวขอเวลาพักนึง
หน่อยได้ไหมครับถ้าไม่ใช่ไปแล้วก็คืนกลับมา
ไม่เข้า ออกไปเลยไม่มานี่แล้วครับ ไม่เข้าครับโอเคครับเราไม่ยอมไม่เข้าครับ เดี๋ยวพี่เปิดทางให้ทหาร
ได้ครับ
ไปเลยครับ ให้ประธานหน่อย
เอาไงเอารถคันนี้เข้าไว้ในป่ะพี่
ปัญญาผมพูดเลย
เอางี้
ถอยแล้ว
อันนี้กลับลำเอารถนี้กลับลำเปิดตู้เลยเปิดตู้ เปิดตู้ก่อนเปิดตู้กลับลำออก
อันนี้มันเป็นวิไลอันนี้มันเป็นวิไลแล้วใหญ่มากอะคิดได้ไงจะเอามาอยู่นี่กันอะ
รอบข้างเรือนจำเนี่ยเยี่ยมยังไม่ให้เยี่ยมเลยคนยังไม่ให้เยี่ยมเลย และอยู่ๆจะเอามาไว้นี่แล้วเรือนจำจะติดอีกเท่าไหร่ครับถ้าเกิดมาเนี่ยถ้ามีปัญหาจริงๆครับ
เป็นชุมชนค่ะ
3 โมงเดี๋ยวผู้ว่ากับพวกนี้เขาจะมาประชุมกันเราเกณฑ์คนมาเยอะกว่านี้
มาต้องมาอยู่วันนี้จะอยู่ทั้งคืนวันนี้จะอยู่ทั้งคืน
โอ๊ตฟัง โอ๊ตฟังผมก่อนเดี๋ยวเขา บอกว่าเขาจะพรุ่งนี้กลับไปก่อน
ออกไป
เดี๋ยวพอกลับไปนะ
ไม่ได้
ระวังรถระวังรถ
เลย
ไปตรงนี้เขาก็ไม่ยอมคือแต่ละจุดน่ะมันไม่มีใครเขายอมหรอกเพราะว่าถามว่าเราก็เห็นใจแต่ทีนี้ว่าคุณมาตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ยอมคุณไปตรงนั้นคนก็ไม่ยอมทำไมถึงว่าถึงไม่หาบทสรุปเลยว่าไปทางไหนทางเดียวเลย
ถ้าเป็นลักษณะนั้น
ใช่ไหม
เราก็จะได้ไปเสนอเดี๋ยววันนี้จะเรียกประชุมใช่ไหมขึ้นมา